สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับผม มาพบมาพ้อกับแก้ว Joykinju กินหลายกินบ่ตุ้ยบ่พีอีกคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกล ทางฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกเนาะพี่น้องที่ติดตามรับชมแก้วอยู่ ณ ขณะนี้เนาะพี่น้อง โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย กลืนน้ำลายพร้อม น้ำลายแตกพี่น้อง หิวข้าว อยากกินข้าวแฮง มื้อนี้ก็มีแนวอยู่ให้กินมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าพี่น้อง เป็นหมกปลาดุกพี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้อง หมกปลาดุกเนาะ อาหารฝั่งไทย ทางภาคอีสานพี่น้อง หมกปลาดุกใส่ผักนางตู่ แล้วก็ป่นกบพี่น้อง ตอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เพราะเวลาค่อนข้างจำกัดจักหน่อยเนาะ กับผักสดๆอีกคือเก่า มะเขือเก็บจากสวน แล้วก็ผักลวกพี่น้อง อันนี้ผักลวก มะระเนาะ มะระขี้นกเนาะ แล้วก็ผักนี่เลยพี่น้อง ดอกแค แล้วก็ผักกวางตุ้งลวก บักแข้งก็เก็บสดๆจากสวน ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง มาพี่น้องมา บ่หลายห่าง มาแซ่บๆกับแก้วมา พี่น้อง ป่นกบ หมกปลาดุกพี่น้อง เอาพอดีอิ่มพี่น้อง มีส้มผักเสี้ยนของแท้เลยพี่น้อง เบิ่ง กินส้มผักเสี้ยน บ่ได้เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้อง สุดยอดพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว มาพี่น้องมา แซ่บแล้ว สุดๆมาเลยพี่น้อง บ่ได้กินป่นกบนี่โดนเติบเลยพี่น้อง โดนเติบละ นะ หิวข้าวไปครับ ป่นกบ หมกปลาดุก เอ้ย เข้ากันพี่น้อง ของแซ่บ ป่นกบก็สิมีแต่กระดูกประจัก เอา ป่นกบผสมผักเสี้ยนเข้ากันดีพี่น้อง แซ่บ สิได้ซดเอาละบัดนี้ <laughs> หมกปลาดุก แบบอร่อยเว้ย ขออนุญาตใส่บ่วง ยุบ ใส่มือบ่ทันใจล่ะ ยอดครับ สุดยอดครับ กินปลาต้องระวังก้าง ก้างติดคอมันสิยากเนาะ <laughs> อยากกินให้หมู่เบิ่งหลาย เจ้าของสิตาย สิเป็นย้อนนำหยัง ก้างครับ มะแข้งกรอบดีครับ ข้าวสิติดมือเลยนะว่า เบิ่ง เอาข้าวหมูดู ของแซ่บแต่ว่าสิกินยากจักหน่อยพี่น้อง ก้างกระดูก กระดูกครับ อันตราย ตัวนี้น่าจะเป็นส่วนหางพี่น้อง ถ้าเป็นปลาดุกย่างเนาะ แก้วสิมากินตรงช่วงขี้มันเนาะ ช่วงขี้ ช่วงหาง มันมันดี แซ่บ กระดูกเนาะ แซ่บหลายครับ พี่น้อง สุดยอดครับ แซ่บครับ แซ่บพี่น้อง หมกปลาดุกก็แซ่บ ป่นกบก็แซ่บ ผักก็แซ่บ น้ำก็แซ่บ ข้าวก็แซ่บพี่น้อง มื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆ เอ้าพี่น้อง สำหรับที่นี่ขอไปล้างถ้วยก่อนครับ แล้วนี่ฝากพี่น้องไว้ มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ เป็นกำลังใจกับแก้วนำ หากว่าแก้วกินบ่สุภาพ กินสกปรกบ่แม่นจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เนาะ แล้วก็หากว่าแก้วเว้าผิดเว้าถูก เว้าจาบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ พี่น้อง ส่ำนี้ สบายดี สวัสดีครับ